สวัสดีค่ะ มาพอกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาหา วิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินค่ะพี่น้องค่ะ สูบปลาอยู่คลองหน้าเจ้าของค่ะพี่น้อง อุ้ยปลาแม่ปลาแม่ ปลา ปลาซิวแม่ทั้งปลาซิวทั้งปลาขาวพุ่น กำลังไหลลงพุ่น ใส่เบิ่งดูปุ้ยพุ่นปลาแม่ สูบปลาค่ะพี่น้องค่ะสูบปลาอยู่หนองอันนี้คลองแกะคลองหน้าเพิ่นค่ะพี่น้องคนน้ำพองผ่านมากก็เลยมาเห็น พุ่นปลา จูเนียร์ใส่เบิ่งดูยกขึ้นดูปลาโอ้พุ่นปลาปลาหยังนั่น
คอครับ
ปลาคอนี่ตัวหนึ่งจูเนียร์นี่นี่นี่อยู่หมองนี่ นั่นเด้นั่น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 เห็นบ่มันดิ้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 นอยู่นั่น บุญบู๊ยพุ่น ปลา เบิ่งว่าเบิ่งทางผีก่อน ปลาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปกรณ์ให้
พุ่นขาวๆพุ่นแม่นหมดเลยเด้อค่ะปลาพุ่นปลา ยกโซ่เบิ่งดูต้น ยกโซ่เบิ่งดูได้ใส่ตัวมัน
เดี๋ยว
เบิ่งดู
ยิงมา
บ่เห็น อุ้ยปลาแม่ ปลาขาวเต็มอยู่พี่ โอ้ยอยากลงไปทายไกลๆเด้เนาะย่านขี้ตม
เลือกทายมาขอดีทายให้เจ้าเจ้าไปไกลมา
บ่ขอย่านขี้ตม
มา
พุ่นเบิ่งดูพุ่น
ตั้งสนัดน้องเจ้ากันไห้
เอาไม้เพิ่นเบิ่งแน่ไม้ FC เพิ่นเบิ่งน้ำแน่
ปล่อยเบิ่งดอก
เดี๋ยวให้ทายขึ้นมาก่อน อุ้ยพุ่น
เออไผก็บ่ขึ้นเนาะของมื้อนี้แม่
เออเฮ้อก็บ่เอาขึ้นป้าดพุ่น
แล้วเดี๋ยว
เด่นดงเด้งดงเด้งอยู่ มันแล้วมันแล้วมื้อนี่ เบิ่งดู
เบิ่ง
โอ้ยพุ่นเดี๋ยวจะเอาไปเบิ่งทางพุ่นดอกพุ่นน่ะลุงพุ่นน่ะยายอาดพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะขาวอากลากอยู่พุ่น
เออไผออกก็บ่ตัวไผ
พุ่น เออก็เอาเฮอออกแน่
ตักน้ำไปเด้อ
เก็บเอาเวลาพุ่น เก็บเอาพุ่น
ไปเลยดูไปเลยดู
เอาปูคือบ่เอาบักล่ะ
ไปมันลงรู้ว่าเคยแล้ว
แม่นหมดเลยพุ่นขาวขาวอากลาก
ลงไปเลยตัวนี้
มีแต่ปลาขาวหลายปลาขาวหลาย
เหยียบ
ปลาดุกปุ่นปลาคอปลาคอปุ่นปลาคออุ้ยปุ่นจับ
คอตีลังกาขาดเลย
ยกขึ้นดูจูเนีย โอ้ปุ่นโตบักใหญ่เลยปุ่นปุ่นปุ่นกำลังลอยอยู่ปุ่นปุ่น
เอ๊ะอะไร
จับเรียกเดี๋ยวจับใส่กันเลยเลย
ปุ่นตัวหนึ่งหามนั่นเห็นตาหลังมันนั่นนั่น
ครับ เออป้อมไปแล้วป้อม
ไปแล้วพุ่น
เอาไหม
พุ่นพุ่นพุ่น ตัวบักใหญ่เลยพุ่นจับจับแม่ลาจับแม่ อุ้ยปลาแม่
ไปกันจ้าขึ้นมา
ปูก็มีพุ่นทั้งปูทั้งปลา
ดูข้างในอยู่
ดูไงครับอยู่ตรงไหนอยู่
เอออยู่พี่แหละข้างนอกอยู่แล้ว
ผมเนี่ย ข้างหน้า
เอาขึ้นเอาหัวกระโหลกขึ้น
แก่ว่าขึ้นตัวเนาะ
โอ้ยวันไปนี่ก็แล้วแล้ว
มาคอยอยู่นี่มันไม่ได้แต่
มีอยู่ข้างนอก
มาแล้วมาแล้วมื้อนี้ปลาสุดยอดเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆขาวอากลากอยู่ปลาขาวก็หลายปลาขาวก็หลายปลาคอปลาดุก ปลาธรรมชาติค่ะพี่น้องปลาบ่ได้ปล่อย ปลาธรรมชาติ
ก็บอกกันเร็ว
พวกแม่ว่า
ห้องน้ำเป็นไหลขึ้นมาแต่ไหลแล้วมาจังเส้นเอาให้ออกก่อน เออ มีแต่ปลาขาวหลาย ปูกับไตยัวยัวอยู่พุ่น กุ้งบานเลี้ยวไปหลังๆเห็นหลังเต็มๆนั่น
ปลาซิวครับ
ปลาซิวคือกุ้ง อุ้ยปลาซิวกับกุ้งแม่ค่ะ เต็มอยู่พุ่น เพิ่นสูบเพิ่นใส่เครื่องสูบเอา ไปเบิ่งหม่องเพิ่นหาได้หม่องเพิ่นเอาขึ้นมาขึ้นนี่ขึ้นบ้านใด
สวิงมานะสวิงมานะ
เต็มอยู่กำลังเก็บ
เนี่ยเอาสวิงมาไอ้นั่นปลาดุกนี่
ปลาดุกว่าซั่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลาดุกไรตัว
นี่เอามาเออขึ้น
ปลาดุกปลาดุก
ขึ้นแล้ว
ตัวใหญ่ปะ
เราลงไปยังกูว่าเจ้าลงไป
นี่มาเนี่ย
ส่วนเรา
นี่
ดึงขึ้นไปเลย
เอาน้ำออกได้แม่ล่ะมันหนักน้ำแม่ห้วย วายทางมึงน้ำออก อุ้ยน้ำออกกันหนักตัว
<laughs>
เอาบอกเถอะ นั่นน่ะตัวมค่าละบัดนั้นเห็นบ่นั่น
มาเบิ่งผลงานค่ะ เฮ้ยน้ำออกแล้วบัดนี้
น้ำก็เราก็เดี๋ยวดึงก็ดึงไว้ น้ำนี่บ่หน่อย
คือมันทั่วบอกหม่องมา
พวกปลาอยู่ได้
พอได้กินจนออกปลาก็มาเฮาก็ได้
ถ้าปลาขาวเนาะหลายเนาะปลาคอปลาดุกว่าท่านได้ขึ้นมา
ไก่ หอยกับปูหลายหลายปีนี้ก็ไม่
เด้
ไม่หอย ปีนี้ไม่หอยเลย ไก่หอยได้เป็นทางหุ่น
อันนี้แม่นหยังนี่
เก็บทุกอย่างละทุกอย่าง
ใส่กุ้งใส่ซิ่วเอาถังออกมาเพิ่นเบิ่งแหน่ FC เบิ่งแหน่ มันก็ได้หลาย บ้านได้หลายปุ่นมันอยู่ในหนองน้ำปุ่นบ้านได้ขึ้นมา ทั้งล่างปุ่นมีแต่ปลาคอปลาดุก ปุ่นพี่ซุ่มหนึ่งฮู้ ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย ปลาขาว
เพื่อน
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่เพิ่นเอาขึ้นมาช่วย FC เพิ่นเบิ่งแหน่ล่ะ
ไอ้พ่อที่ปูหนีบมือเจ็บ ยกเข้าไปมันหนีบผ้าดำช่วงนี้ที่มีขางหนึ่งจกออก
เดี๋ยวว่ามันแค่ขาปัดไว้แน่น <laughs>
เอาแม่ปูเอาแม่ลูก
ช่องคนน้ำพอง Channel
พี่สอนครับหนีพ่อบอกของพ่อ พี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อ
โอ้ย
พี่ตัวคุณไม่ คนมึงจะเด็กก็หัว ปูหนีบมือ ไปไทยเด็กเนี่ยคน
กำลังเก็บอยู่พุ่น หลังเต็ม มันแล้วมันแล้วพุ่น สุดยอดเลยปลาขาว ปลาดุกบ่ต้น
ครับ
ตัวใหญ่บ่ เอาขึ้นได้ไป
หน่อย
เอาขึ้นได้ไป ขึ้นบ้านได้ยันเงียงมันปักมันอยู่ในขี้ตม พุ่นปลาขาวเก็บเอาแม่ปลาขาวแม่เต็มอยู่พุ่น
เอาถุงมาใส่
เมื่อละ
ถุงมาใส่
มีแต่ปลาขาวหลายปลาคอปลาดุกอยู่ในถุงแงง ถุงนอนอยู่นั่นถุง ปลาคอปลาดุก ปลาธรรมชาติ โอ้กุ้งแม่กุ้งกับปลาซิวแม่มาหลายแท้ แต่ปลาขาวเนาะ หมู่นึงว่าปลาดุกอยู่ เอาขึ้นตันใดอยู่คนเด็กน้อยสองคนพุ่น
การใช้ทับตัวนี้ การแสดงตัวนี้
มากินต้มปลากัน
เห็นว่าป่านี่พ่อสองพ่อต้มป่าด้วย ก็ต้มป่ามีป่าพ่อสองเถอะ
จะปลาซิว
ก็สัตว์ถึงมาแล้ว
ปลาไม่หายตู
ไอ้เหี้ยปลาดุกมันเสีย
แล้ว ก็พ่อข้างมาครับ
เอาพี่เลยเดี๋ยว
มันนั่นจับปลาดุกยันปลาดุกปักมือ อันนั้นปลาไหลบ่ละ
งูครับ
โอ้งูเต
ปลากระเป็นงู
โอ้พุ่น โซ FC เพิ่นบางแน่งูคือปลาไหล
บ่ยาก
ปลาไหลงู
เอาปลาดุกเสียอีก
วิถีชีวิต ชาวบ้านหาอยากหากินค่ะ อุ้ย ปลาแม่ บางแน่ลุงหัด แต่ปลาซิว เอาขึ้นมาดีๆแน่ วางไว้พี่แน่ อุ้ย พุ่น แต่ปลาซิว หมานแล้ว หมานแล้ว
เอาไปเทของเก่าไป
แล้วแลงแล้วง่ายพร้อมพุ่นนะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ